กราบสวัสดีนะฮะ มองมนใจแท้ เมื่อแลเห็นเดือน โหเดือนยังเคลื่อน หมุนเวียนมาเยือนฟากฟ้า ทั้งทั้งที่เรานั้นคอยเข้ามา มองมนอุรา ไม่น่าทำฉันลงคอ เขาบอกให้เราเฝ้าคอยเขาอยู่ฉันยอมทนสู้ สู้ไปยังไม่ย่อท้อ ปีเดือนเคลื่อนลับนับวันเฝ้ารอ แต่เขาสินอ หัวใจช่างเวียนเปลี่ยนผัน เขาทิ้งจดหมาย บอกว่าพบชายที่จะมอบกายผูกพัน สัญญาครั้งเก่า ขอให้เราเลิกกัน ไม่ต้องรอวัน ที่เขานั้นจะกลับมา มองมนใจแท้ เมื่อแลเห็นเดือนโทเดือนยังเคลื่อนหมุนเวียนมาเยือนฟากฟ้า ทั้งทั้งที่เรานั้นคอยเข้ามา แต่เราสินา ต้องหลบดวงตาหนีเดือน ขอบคุณมากนะฮะ